พระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพตหรืออาจารย์ทองเฒ่า วัดเขาอ้อ จังหวัดพัทลุง โดยเดียวทะเลน้อย พระอาจารย์ทองเฒ่า หรืออาจารย์ผู้เฒ่า หรือพ่อท่านเขาอ้อ ท่านเป็นปรมาจารย์ที่เชี่ยวชาญในด้านไสยศาสตร์อาคม ยาแผนโบราณ และพิธีกรรมโบราณ อาบว่านแช่ยา กินเหนียวดำ กินน้ำมันงาดิบ เพื่อความเป็นมงคลอยู่ยงคงกระพันชาตรี อภินิหารของพระอาจารย์ทองเฒ่า เป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ว่าท่านเป็นผู้ทรงอภิญญา แสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง เช่น กำราบคนบ้าให้หายได้ ยิงกระสุนสั่งแค่นัดเดียว แต่โดนหมดตามที่สั่ง หรือวิชาธนูกระสุนคด วิชานิ้วชี้บรรลัย นิ้วชี้เป็นชี้ตาย หรือปัจจุบันเรียกว่านิ้วชี้เพชร ท่านมีพลังช้างสาร สามารถยกก้อนหินใหญ่บนภูเขาได้ เมื่อครั้นเวลาท่านโกรธหรือท่านทำโทษบรรดาลูกศิษย์ ตาของท่านจะลุกเป็นไฟ ดวงตาแดงกล่ำแล้วจับศิษย์ขว้างไปขว้างมากระทบพื้นดินภูเขาอย่างรุนแรง แต่ศิษย์ไม่เป็นอะไรเลย ถือว่าเป็นการสำแดงฤทธิเดชในฐานะศิษย์กับอาจารย์เท่านั้น พระเครื่องของพระอาจารย์ทองเฒ่า วัดเขาอ้อ ยังไม่พบหลักฐานชัดเจนว่ามีการสร้างหรือไม่ แต่เครื่องรางของท่านนั้นมีการสร้างอย่างแน่นอน เพราะมีบันทึกไว้ในพงศาวดาร เกจิอาจารย์สายเขาอ้อทุกรูปในอดีต ล้วนแล้วแต่มีความเข้มขลังเป็นอย่างมาก วัดเขาอ้อ จึงนับว่าเป็นที่สุดของสำนักไสยเวทอันดับหนึ่งของภาคใต้ ในพงศาวดารประวัติเมืองพัทลุงเขียนไว้ว่า สำนักเขาอ้อนั้นได้มีการสร้างเครื่องรางของขลังมาตั้งแต่สมัยพระยาช่วยทุกราช ครั้งที่สมเด็จเจ้าจอมทอง วัดเขาอ้อ เจ้าอาวาสรูปที่สอง ก็มีบันทึกไว้อย่างชัดเจนว่า มีการสร้างตะกรุด ประเจียก เสื้อเกราะ ปลอกแขน และมงคลศีรษะต่างๆเอาไว้ ตั้งแต่ยุคต้นของสำนักเขาอ้อ ในสมัยสงครามเก้าทัพ ปีพุทธศักราช 2328 ที่พม่ายกพลมาทุกทิศทุกทาง เพื่อจะตีเมืองพัทลุง เพราะฉะนั้นเครื่องรางของสำนักเขาอ้อนั้น มีการสร้างขึ้นมาช้านานและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน พระอาจารย์ทองเฒ่าขึ้นชื่อว่าเป็นต้นตำรับสำนักตักศิลาเขาอ้อ ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เข้มขลังทางวิทยาคมไสยศาสตร์และแพทย์แผนโบราณจนเป็นที่เคารพนับถือและยำเกรงของคนทั่วไป สมณศักดิ์ราชทินนาม พระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันตบรรพต เจ้าตำบลมะกอกเหนือ ได้รับพระราชทานในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นอกจากนี้ยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์อีกด้วย พระอาจารย์ทองเฒ่าได้มรณภาพอย่างสงบเมื่อปีพุทธศักราช 2470 ขณะอายุได้ 78 ปี ท่านจากไปแต่เพียงร่างกาย หากแต่หลงเหลือไว้ซึ่งความเป็นตำนานจวบจนสุดยอดวัตถุมงคลที่ท่านสร้างขึ้นนอกเหนือจากพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์และความเป็นมงคลสูงสุดของวัดเขาอ้อและชาวจังหวัดพัทลุงไว้สืบต่อถึงลูกหลานจวบจนถึงปัจจุบัน